ลงวิดีโอ ใช่ไหม
ขอถ่ายวิดีโอนะ ป้าถ่ายวิดีโอนะ เทพบิว แล้วลง YouTube นะ เอาวิดีโอหนูลง YouTube นะ
ตอนนี้ก่อนนะ
อายอาย เทพบิวขี้อายด้วย ขี้อายด้วย
อ้าวหลับเหรอ
มันมือมันสั่นๆนะ ขอบพระคุณ คนที่ได้ดูวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
บอกว่าถ่ายวิดีโอหลับไม่ชอบถ่ายวิดีโอเหรอ เอาไปแสงไฟไปแสงไฟ
เทพบิว เทพบิว
เอาไปแสงไฟแล้ว
ดึกแล้วตอนนี้ กี่โมงแล้วง่วงไหมลูก เดี๋ยวดูนาฬิกาที่ดูนาฬิกาที่กี่โมงแล้ว
จะให้ลงวะเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ฮะ จะให้ลงวิดีโอเปล่า สิทธิส่วนบุคคล อนุญาตเปล่าไม่
ตอนนี้ ตี 1:54 กล้องไม่ชัดเลย เดี๋ยวลูก ไม่ชัดอ่ะ กี่โมงเนี่ย ตอนนี้เวลา 01:54 ครับผม ก็ เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ติดตาม กันต่อไปครับผม ฝาก หนึ่งหัวใจ และหนึ่งติดตามครับผม ขอบพระคุณ ทุกคนครับขอบคุณครับผม เทพบิว บ๊ายบายก่อนดิ บ๊ายบายก่อนเทพบิว บ๊ายบายก่อน